กับสบายดีทอแม่พี่น้องหมดทุกคนเนาะ มื้อนี้ลำพูนน้อยมีโอกาสพาทุกคนมางานพิธีเปิดบุญผีตาโขนที่เมืองปากลายของเราเนี่ย เป็นตอนนี้กำลังเริ่มแรกแหกมานเนาะ เราจะมีพิธีแห่นางสาวประจำบ้านเนาะ คือว่าเป็นพิธีการเปิดเนาะ ก็จะมีหลายกิจกรรมที่ให้ทุกคนได้เบิ่งได้เห็นนำกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพระฤาษีนี่ เป็นพระฤาษีย่างออกมา แล้วก็มีอิหยังได้บุนี่ เราบ่ซักอธิบายเนาะ อันนี้คือว่างานนี้ก็เป็นงานหนึ่งเนาะที่สำคัญของหมู่บ้านสาวเมืองปากลายของเรานี่ นี่จะมีหลายกิจกรรมเนาะ อันนี้เป็นรถผีตาโขนนี่ ถือว่าอันนี้นี่มันเป็นตัวน้อยเนาะ แต่ละคลิปเขาให้มาแต่ละบ้านบ่คือกัน อันนี้เป็นคลิปน้อย คลิปตัวน้อย อันนี้ก็จะเป็นกระบวนการฟ้อน ฟ้อนแบบรำวงลาวหรือว่าฟ้อนแบบย่างไปนำหรือว่าออกกำลังกายไปนำเนาะ เป็นขบวนฟุดฟื้นเนาะ ตอนนี้คือว่าม่วนหลายเนาะ ผู้ใดได้มางานนี้ก็คือว่าม่วนสุดๆเนาะ ได้อยู่จุดนี้ ขนาดข้าพเจ้านี้ได้เห็นแล้วก็ยังย้อนนำเขาเจ้าเนาะ แต่ว่าเราขากองถ่ายแล้วก็เลยบ่อยากย้อนหลาย บ่อยากอันนั้นหลาย เพราะว่าเป็นมันก็เสียงฟดฟื้นแน่ เพราะว่ามันจะมีเสียงรบกวนกับบ้านนั้น เสียงคนโห่คนฮ้อง เสียงดนตรี เสียงเสพ นี่ที่ตะโคนข้างหลังมันก็เริ่มมาทยอยทยอยมาแล้ว นี่หลายๆคน นางสาวนี่เพิ่นม่วนนี่เพิ่นบ่อายเนาะ เพิ่นบ่ฮู้ว่าเราถ่ายเนาะ เพิ่นม่วนคนเดียวเพิ่นฮ้องโห่ไป อันนี้ก็จะเป็นชุดแพรไหมลาวเนาะ ที่เพิ่นใส่แบบบุญซะไป ฮีตของประเพณีลาวก็ใส่ชุดแบบนี้ตามบุญ บ้านแต่ละบ้านเขาจะใส่แบบนี้เนาะ บ่ได้นุ่งเครื่องแบบอื่นเนาะ อันนี้ก็จะเป็นขบวนเฒ่าแก่เนาะ เพิ่นมานำพาผีตาโขนออกมา นี่เริ่มปิ้นหน้าปิ้นหลังใส่กัน เริ่มหยอกกันไปจังซี่แล้วแหละ เราจะถ่ายจอได้เนาะ เพราะว่ามันเราอยู่ไกลเดะ หลังจากที่มาหยุด มากลับสบายดีแต่ละคนแล้ว เราก็จะเดินหน้าไปต่อเนาะ เราก็จะมีถ่ายแต่ละขั้นตอน แต่ละขั้นตอนให้ทุกคนได้เห็นนำกันว่าการเปิดงานนี่มันเป็นแนวใดเนาะ ถือว่าอันนี้เปิดงานนี่ก็เปิดอยู่เดินกีฬาเนาะ <coughs> เพราะว่านี่ก็จะเป็นขบวนการฟ้อนรำเนาะของเยาวชนเฮาตัวนี้ เรียกว่าเป็นฟ้อนแบบแกงดาบไปนำ แล้วก็ฟ้อนพวกเยาวชนฟ้อนแบบประยุกต์เนาะ นี่เขาจะก็จะฟ้อนให้ทุกคนได้ยิน การฟ้อนของน้องๆนักเรียนนี้ก็คือว่าฝึกซ้อมกันมาแต่โดนแล้วเนาะ แต่ละบ้านแต่ละโรงเรียนก็ต้องได้ฝึกได้ซ้อมได้แอบเนาะ นี่ฟ้อนแกงดาบไปนำพร้อม แล้วก็ฟ้อนแบบลีลาจังซั้นจังซี้เนาะใส่กัน เพราะว่าบางบ้านก็จะเอามาแข่งกันเนาะว่าแต่ละบ้านจะเป็นบ้านใดได้ที่หนึ่งเนาะ เพราะว่ามีการแข่งขันผีตาโขนก็มีเนาะ แต่ว่าบางบ้านเราก็บ่ได้ไป บางบ้านเราก็ได้ไปเนาะ อันนี้เรามาเจอเราก็ต้องถ่ายแบบนี้ นี่เป็นฟ้อนแบบยุคสมัยแต่กี้เนาะ ใช้กลองตบเอาเนาะ กลองหายเราตบตีเอา ตบแข้งตบหยัง เป็นขบวนฟดฟื้นของน้องๆนักเรียนนั่นแหละ ถือว่าคลิปนี้ก็เราสิถ่ายไว้จบเพียงเท่านี้เนาะ สุดท้ายนี้ลำพูนน้อยก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแม่ทุกคนได้รู้ได้ยิน ฝาก FC ทุกทุกคนเนาะ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน.